สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 นะครับ ตรงกับวันพระนะครับเพื่อนๆ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็วันนี้จะมาแนะนำเสมาเจริญพรบนนะครับเพื่อนๆนะฮะพอดี ได้ไปขอแบ่งจากสายตรงมานะครับเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะมา แบ่งปันให้สมาชิกในช่องไว้บูชานะครับ ก็ผมไปขอแบ่งจากสายตรงเข้ามานะเพื่อนๆฮะ ตอนนี้ราคาหลวงปู่หงส์ก็ ร้อนแรงจริงๆครับเพื่อนร้อนแรงมากๆเลยครับนะ ทุกรายการทุกรุ่นของท่านก็เริ่มขยับขึ้นตลอดนะฮะร้อนแรงมากๆเลยครับนะราคาหลวงปู่หงส์มี ขึ้นแทบทุกรุ่นเลยฮะรุ่นหลักๆก็ กุศะนี่ก็10,000 20,000 30,000แล้วกุศะนะครับ ก็รุ่นหลักๆของท่านนะ หรือจะเป็นเหรียญนั่งรวยพรหมบุตรนี่ก็ ขึ้นหลักหมื่นหมดแล้วนะครับเพื่อนๆขึ้นหลักหมื่นหมดแล้วนะครับรุ่นหลักๆของท่านนะครับ ครับ แต่เจริญพรบนนี่ก็ยังจับต้องได้นะครับเพื่อนๆราคายังไม่แรงมากครับเพื่อนยังจับต้องได้อยู่นะครับฮะ ก็ วัตถุมงคลของท่านนี่ก็มีศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะฮะอยู่ที่เราเลือกใช้เลือกบูชานะฮะ ก็ นะฮะรุ่นนี้ก็จะมา มีผมมีมาแบ่งปันให้2เนื้อนะครับเพื่อนๆ นะครับ ผมกล่องเดิมๆฮะนอนกล่องมาเลยครับนี่นอนกล่องมาเลย นะฮะ นอนกล่องมาเลยครับเพื่อนผมมีอยู่2เนื้อนะครับ2เนื้อนะฮะเป็นเจริญพรบนนะครับเพื่อนๆ มาพร้อมกล่องเลยครับเพื่อนๆฮะ กับสภาพเดิมๆไม่ได้ใช้เลยนะครับ ฮะ นี่ฮะ กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆฮะ ครับกล่องก็จะมีอักขระย่อ กล่องเขาจะมีอักขระ ยันล้อมรอบเลยฮะกล่องเขานะ ก็จะมีเนี่ยเขียนว่าหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะ เสาห้ารุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มพูนนะครับ วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะฮะ วันที่ 20 มีนาคม 2553 นะครับเนี่ย นี่เป็นกล่องเดิมๆนะฮะเนี่ยสภาพไม่ได้ใช้ฮะผิวรุ้งๆม่วงๆเลยครับเพื่อนเนี่ย เพื่อนๆดูฮะผิวรุ้งๆม่วงๆแบบนี้เลยเนี่ยสวย อันนี้จะเป็นผิวรมดำนะครับเพื่อนๆเนี่ย ฮะ เจริญพรบนนะ ก็ เจริญพรล่างนี่ก็อยู่ 2,000 กว่า 3,000 แล้วนะครับเพื่อนๆเจริญพรล่างฮะอยู่ประมาณ 2,000 กว่า 3,000 แล้วเจริญพรล่าง ก็เจริญพรบนนี่ก็ยังทะลุไปก็ 2,000 กว่าแล้วนะครับ เจริญพรบนนี่ก็ทะลุไป 2,000 กว่าแล้วนะครับสภาพที่สวยแบบนี้เลยครับเพื่อนๆเนี่ย เอาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับเพื่อนๆ ก็นี่ฮะ เป็นทรงเสมา นะสวยงามมากเลย ครับ ทรงคล้ายๆเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเพื่อนๆ แกะแบบมาคล้ายๆกันเลยฮะทรงเสมา เนี่ยเพราะว่าหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับ ท่านก็จะนั่งเอียงๆเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ สังเกตท่านจะเอียงใบหน้าท่านก็จะเอียงมาด้านขวานะครับเพื่อนๆเนี่ย ครับเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลยรุ่นเสมา8 รอบนะฮะ คล้ายๆแกะแบบมาเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆ ครับเนี่ย ใครชื่นชอบเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะเนี่ยรุ่นนี้ก็สวยฮะทดแทนกันได้เลยฮะ เสมาหลวงปู่ทิมก็หลายแสนแล้วนะครับ ครับ ตรงนี้ยังไม่แพงครับเพื่อนยังไม่แพงยังจับต้องได้ครับ ก็ขึ้นทุกวันเลยนะ คมๆชัดๆลึกๆแบบนี้นะครับนะเพื่อนดูนะครับเป็นลายกระหนกนะลายกระหนกออกแบบสวยงามมากเลยคมๆเลยลายกระหนกนะฮะ ลายกระหนกออกแบบที่สวยงามคมชัดมากเลยนะฮะเนี่ยออกจะออกผิวรมดำม่วงๆนะครับ ถือว่าสวยนะผิวแบบนี้ถือว่าสวย ก็ไม่ได้ดำด้านนะฮะดำแบบม่วงๆรุ้งๆประหลอดรุ้งๆนะ เนี่ย ผิว ประหลอดรุ้งๆแบบนี้ถือว่าสวยนะฮะเนี่ย มีเจริญพรบนนะฮะเนี่ย ฟอนต์หนังสือต้องคมๆชัดๆแบบนี้เลยเป็นแท่งๆเลยนะครับ เจริญพรบนฮะ ก็ถือว่าสวยนะครับสวยมากนะเพราะว่าไม่ได้ใช้ฮะ นะสภาพสวยเลย นะครับ เนี่ยเพื่อนๆมาดูขอบตัดนะครับธรรมชาติเหรียญแท้นะครับ นะ ครับธรรมชาติเหรียญแท้เขาครับ เพื่อนๆดูตรงหูเหรียญนะฮะมีรอยตัดนะฮะหูเหรียญเนี่ย ตัดแล้วฉีกนิดนึงนะฮะตามขอบเหรียญนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆดูนะ เพราะตัวตัดสมัยหลัง 2540 2540 50 นี่ก็จะเป็น ตัวตัดยุคแบบว่าตัดและฉีกขาดนะไม่ได้ตัดทีเดียวนะครับเพื่อนๆถ้าตัดทีเดียวนี่คือเก๊เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นรุ่นใหม่นี้ตัดทีเดียวเก๊เลยนะครับเพื่อนๆฮะ ก็ยุคสมัย 2,500 กว่าๆก็จะตัดแล้วฉีกนิดนึงนะครับ ฮะ ตัดแล้วยุ่ยฮะหมายถึงความว่าตัดแล้ว ฉีกขาดนิดนึงไม่ได้ตัดทีเดียวนะฮะตัดแล้วฉีกขาดนิดนึง ธรรมชาติของเหรียญแท้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูเหรียญแท้ที่ ทุกอาจารย์เกจิก็จะคล้ายๆกันนะครับนะยุค 2,500 กว่าๆก็จะคล้ายๆกันนะฮะเนี่ย เหรียญตัดก็คล้ายๆเหรียญหลวงปู่หมุนน่ะ 2,540 กว่าเนี่ยก็จะตัดคล้ายๆกัน เนี่ยตัดและฉีกตัดและฉีกนะฮะธรรมชาติของเหรียญเขา นะ ครับเนี่ยเพื่อนๆดูตรงแตกก็ได้เพื่อนเนี่ย เหรียญก็จะแตกนะฮะมีธรรมชาติก็จะธรรมชาติการกดกระแทกฮะ เหรียญก็จะมีการแตกนี่คือ แท้เลยฮะ เพื่อนดูนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะเหรียญก็จะแตกนะเพราะว่าเกิดการกระแทกตัดนะ อันนี้แท้เลยฮะแท้เลย เกิดขึ้นได้แทบทุกเหรียญฮะ ตัดแล้วเหรียญแตกนะฮะ ธรรมชาติของเหรียญแท้เขานะครับ ฮะ ครับผม ด้านหลังฮะด้านหลังก็ออกรุ้งๆม่วงๆ อันนี้ถือว่าสวยแชมป์เลยนะดู ก็จะมีเส้นกระแสฮะเส้นกระแสเยอะมากเลยนะ ส่องใส่ไฟดูนะครับนะส่องใส่ไฟดูนะครับ ก็จะเห็นเส้นกระแสเส้นเสี้ยน เกิดจากการปั๊มนะฮะแรงกระแทกนะครับ นะมีรอบเหรียญเลยครับนะ พื้นเหรียญก็จะมีรอยเส้นเสี้ยน ก็เกิดจากการรอยปั๊มกระแทกนะฮะลงไป ธรรมชาติต้องมีทุกเหรียญนะครับเพื่อนธรรมชาติต้องมีทุกเหรียญนะ ธรรมชาติต้องมีทุกเหรียญ ถ้าเหรียญเก๊เขาจะไม่คมฮะเส้นเสี้ยนจะไม่ติดนะฮะเส้นเสี้ยนเขาจะไม่ติดถ้าแกะบล็อกมาใหม่ หรือถอดพิมพ์มาใหม่เนี่ยก็เส้นเสี้ยนเขาจะไม่ติดนะฮะ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับนะตะแคงใส่ไฟดูนะครับ เส้นสายฝนต้องคมๆเล็กๆเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆต้องเป็นธรรมชาตินะ เพื่อนๆ ที่ชำนาญแล้วนะที่ผมเคยแจ้งไว้นะฮะ ที่ผมเคยแจ้งไว้นะเพื่อนๆที่ชำนาญแล้วนะเขาดูแค่ผิวเขาก็รู้เลยนะฮะเนี่ยเขาดูแค่ผิวเขาก็รู้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ชำนาญแล้วนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาศึกษาใหม่ ก็จะดูยากหน่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่ก็ดูยากนิดนึง แต่ก็ดูธรรมชาติโดยรวมนะฮะนะครับผม ด้านบนเขียนว่า 2553 นะ นี่ฮะ เสาห้านะครับเสาห้า คมๆชัดๆเลยนะ อันนี้จะเขียนว่า วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อนๆนะ รุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ นะ อันนี้จะมีตอกยันนะนะครับคมๆเนี่ยลึกๆนะตอกยันนะลึกๆอ่ะ นะครับ ใต้เข่าพระพิฆเนศนะใต้เข่า ตอกยันนะลึกๆเลยครับเพื่อนๆต้องคมๆนะต้องคมๆลึกๆนะครับเพื่อนๆเบอร์ไม่ได้นะครับต้องคมๆเลยครับ เป็น เนี่ยเขียนว่าพระพิฆเนศ สวนนะพระพิฆเนศสวน สวยงาม อย่างนี้ถือว่าสวยนะอย่างนี้ถือว่าสวยนะสำหรับผิวลมดำถือว่าสวยแล้วนะครับเพราะว่าลมดำบางอีเหรียญก็จะดำไปเลยนะครับไม่มีม่วงไม่มีรุ้ง อันนี้ถือว่ามีม่วงมีรุ้งเขาเรียกว่าปลอดรุ้งรุ้งม่วงม่วง นะสวยแชมป์อย่างนี้ถือว่าสวยแชมป์นะ สวยแบบนี้ทะลุ 2,000 กว่าแล้วนะเพื่อนๆ ครับสวยๆแบบนี้ก็ทะลุไป 2,000 กว่าแล้วนะครับ ครับ แต่องค์นี้ผมเปิดแบ่งให้สมาชิกเอาไวๆเลยครับเพื่อนๆนะสวยแชมป์มาพร้อมกล่องเดิมๆผมเอาแค่ 1,400 บาทนะครับเพื่อนๆ 1,400 บาทเท่านั้นเอง แบ่งเฉพาะสมาชิกในช่องเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็แคปมาได้นะครับ ก็จะมีกล่องเดิมๆให้ด้วยนะครับนะครับผมนะสวยๆเลย ครับมาดูอีกเหรียญนะครับเพื่อนๆนะฮะ อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเพื่อนๆเนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้าก็จะมีความแข็งนะความแข็ง แข็งกว่าเนื้อทองแดงนะครับ นะครับกล่องก็เหมือนเดิมฮะแต่อันนี้จะเป็นยันรอบเลยนะครับ ก็ด้านบนเขียนว่า หลวงปู่หงส์พรหมบัญโย เสาห้าเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุข วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ วันที่ 20 มีนา 2553 นะครับ นะ ก็เป็นพระนอนกล่องนะครับเพื่อนๆนะพระนอนกล่องปี 53 ก็ 10 ปีครับเพื่อนๆนะอายุยังไม่เยอะ 10 ปีฮะ พระใหม่เป็นพระใหม่ 10 ปีนะไม่ถือว่าอายุยังไม่เยอะ อันนี้ก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะเนื้ออัลปาก้าเป็นเนื้อแข็งที่สุดเลยครับนะเนื้อแข็งที่สุด การปั๊มก็จะปั๊มยากนิดนึงนะฮะ ปั๊มยากเพราะว่าเป็นเนื้อแข็งนะครับ ครับอันนี้จะนอนกล่องมาเลยครับเพื่อนนอนกล่องมาเลย เพื่อนมาดูฮะใครชื่นชอบเหรียญอัลปาก้านะครับก็ ไม่น่าพลาดเลยนะ ผิวก็จะออกคล้ายๆเนื้อเงินนะครับเพื่อนๆ ผิวเขาจะออกคล้ายๆเนื้อเงินนะเพื่อนๆนะผิวเขา นะฮะ แต่ก็จะมีอมเหลืองๆนะตามแบบฉบับของอัลปาก้าก็จะมี ขาวอมเหลืองนะฮะอัลปาก้าเนี่ยฮะ ขาวอมเหลืองแต่ก็สวยนะก็อาจจะสร้างน้อยอัลปาก้าเนี่ย เป็นเนื้อแข็งที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ เจริญพรบนนะฮะคมๆชัดๆลึกๆเลยนะฮะ ของเก๊ที่ผมเคยเจอมันก็จะเบลอๆนะเพื่อนจะไม่คมชัดนะโอเค จะเบลอๆนะครับเพื่อนไม่คมชัดแบบนี้เลย นะเพื่อนๆดูลายกระหนกนะครับเนี่ย คมมิติ คมเป็นคมเป็นแท่งเป็นมิติเป็นร่องลึกๆเลยเนี่ยล้อมรอบเลยเนี่ย ลายกระหนกนะสวยงามมากเลย นะ ก็ออกแบบมาเหมือนกับ เสมาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะฮะ ก็หลวงพ่อนั่งเต็มองค์เหมือนกันฮะเต็มองค์ ก็หลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับเพื่อนๆก็ ใบหน้าท่านก็เอียงมาด้านขวาเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆเล็กน้อยนะฮะ เหมือนเสมาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลย แกะแบบมาเหมือนกันเลย ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่หงส์นะครับ เหรียญต้องคมๆอันนี้ถือว่าสวยนะคมนะเพราะว่าเหรียญอัลปาก้านี่เขาจะเนื้อแข็งนะครับ หาที่สวยยากนะครับเพื่อนๆนะหาที่สวยยากเพราะเป็นเนื้อแข็งมากที่สุดนะฮะ เส้นหน้าผากหลวงพ่อก็ยังติดเป็นรอยๆนะเส้นหน้าผากนะฮะ เนี่ยเส้นหน้าผากคือว่าสวยคมอยู่นะครับ นะฮะ เพื่อนมาดูนะครับ ก็มีรอยตัด ฉีกนะฮะเนี่ยธรรมชาติของเหรียญแท้ ยุคปี 2500 นะฮะก็จะมีตัดและฉีกขาด ตัดฉีกขาดตัดและฉีกนิดนึงนะฮะ ไม่ได้ตัดทีเดียวฉับเลยนะไม่ใช่นะครับ นะมีรอยตัดและ ฉีกขาดนะฮะ เพื่อนๆใดที่ชำนาญมีเบสิกการดูเหรียญก็ดูไม่ยากนะครับเพื่อนๆเนี่ย ธรรมชาติเขาตัดและฉีกแบบนี้แหละนะครับผม อันนี้ฮะจะเป็น พระพิฆเนศนะ เป็นทรงพิฆเนศเต็มองค์เลยครับนะ คมๆเลยชัดๆเลย เป็นร่องแท่งๆชัดๆเนี่ย อักขระฟอนต์ต้องคมๆแบบนี้เลย 2553 นะเสาห้า นะครับ วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อนๆด้านล่างเขียนว่าพระ พิฆเนศสวนนะฮะ ก็จะมีตอกยันนะคมๆลึกๆแบบนี้ยันนะ ต้องคมๆเล็กๆคมๆเล็กๆนะชัดๆนะครับ จะดูความคมชัดเป็นหลักนะครับเพื่อนๆนะ รุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ พระพิฆเนศก็ท่านก็จะเป็นเด่นทางด้าน เมตตา ด้านเมตตานะฮะ ก็ เมตตาประทานพรประทานความสำเร็จนะครับพระพิฆเนศนะฮะ ท่านเด่นมากเลยฮะเพราะหลวงปู่หงษ์ท่านก็เด่น ทางหลวงปู่หงษ์ท่านก็ดังมาทางพระพิฆเนศนะพระพิฆเนศรุ่นแรกท่านก็เป็นแสนแล้วนะฮะอ้อมจักรวาลฮะ เพราะดังมาจากพระพิฆเนศฮะหลวงปู่หงษ์ท่านดังมาจากพระพิฆเนศรุ่นแรกรุ่นอ้อมจักรวาลก็หลักแสนแล้วนะครับ รุ่นสองก็หลายหมื่นแล้วนะครับเพื่อนๆ ใช้แทนรุ่นแรกได้เลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ก็สวยสวยนะครับนะ สภาพสวยเลย อัปปาก้านี้ก็ทะลุไป 3,000 แล้วนะครับเพื่อนๆ ครับอัปปาก้านี้สวยๆแบบนี้ทะลุไป 3,000 แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมได้มาไม่แรงครับ ก็อยากแบ่งปันให้สมาชิกในช่องนะครับ ครับผม 1,600 บาทนะครับเพื่อนๆ พระที่สวยนี้ทะลุ 3,000 หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ใครๆชอบก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับนะครับเพื่อนๆไม่มั่นใจก็สามารถแคปรูป เอาไปเช็คเอาไปแห่ก่อนนะครับเนี่ยแคปรูปได้เลยครับเอาไปเช็คเอาไปแห่ก่อน ให้สบายใจก่อนค่อยมาปิดก็ได้นะครับเนี่ย ครับผม เปิดแบ่งปันให้สมาชิกเอาไปใช้เอาไปบูชานะครับนะ ก็เพื่อนๆชอบก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับนะ ก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพราะว่า EP หน้าก็จะมี มาให้บูชาอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับ รับรองว่าเด็ดมากนะครับรับรองว่าเด็ดมากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับนะเพื่อจะไม่พลาดนะครับเพื่อนๆ EP หน้าก็จะมีหลวงปู่หงษ์ให้มาบูชาอีกแน่นอนนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับก็ เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับผมลงไว้หลายรุ่นหลายแบบเลยหากชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆบางท่านก็ไม่ได้เล่นไลน์นะครับสามารถโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามได้รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดพระดีๆแบบนี้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ